Okay, listen to me. You got you got a plain uh, a plain paper, right? มีกระดาษใช่ปะกระดาษโล่งๆอยู่ใช่ไหมคะ คนละหนึ่งแผ่น And you can see the word in Thai word, right? It's about the mood, the feeling, right?
Right.
เออมันก็จะมีคำที่ติดเอาไว้ที่กระดาษใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นเรื่องของอะไร อารมณ์นะ เป็น mood นะ อารมณ์ เป็น feeling เป็นความรู้สึก มีทั้งหมด seven moods มีทั้งหมดเจ็ดอารมณ์ด้วยกันใช่ปะเออ ทีนี้เดี๋ยวครูจะจับเวลานะ จะจับเวลารอบละหนึ่งนาทีนะคะ รอบละหนึ่งนาทีตอนนี้เราได้อะไรมันไม่สำคัญ เดี๋ยวมันจะพอหมดเวลาหนึ่งนาทีปุ๊บครูบอกว่า หมดเวลาเปลี่ยนเราก็ส่งให้คนที่อยู่ทางขวา เออ
แจกเลยแจกเลย
แล้วก็จับเวลาอีกใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งเริ่มนะยังไม่ได้จับนะคะแล้วเราก็หมุนไปทางขวานะคะ Pass your paper to the one who sit on your right hand ส่งต่อไปทางขวาค่ะ แล้วก็จับเวลาอีกหกสิบวินาที ส่งต่อหกสิบวินาที ส่งต่อ จนเราได้ครบ seven moods จนครบเจ็ดอารมณ์เนาะแต่ว่าครูจะไม่มารอบเดียวนะคะ ครูจะเล่นสักสามรอบ สามรอบนะคะ ให้ทำอะไรอะคะ ไม่ต้องวาดนะคะไม่ต้องวาดรูปหนึ่งนาทีทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกเราแค่เราได้โจทย์ว่ามันคือ feeling ไหนอารมณ์ไหน what the feeling you get, what you think about that feeling คุณคิดยังไงกับคำว่าเศร้า ใช้สีแทนอารมณ์ครูเคยเช็คอินเราเรื่องท้องฟ้าใช่ไหมแต่วันนี้ครูจะเช็คอินเราด้วยสีและการใส่ลงไปบนกระดาษ เพราะหลาย ๆ คนก็เดี๋ยวตี้ยังไม่ได้จับเวลานะ แต่เชื่อว่าหลาย ๆ คนกำลังเลือกสีให้ตรงตามอารมณ์ของตัวเองอยู่นะคะ
ไปยัง
อ่ะ โอเคไหม ten second. Three, two, one, pass. ส่งค่ะ
ไป
ใครว่า
กูแม่
กบมาเลย
ไปยังสงบ
Three, two, one, pass ส่งเลย
ไม่โกรธกูจะทำหน้าไหนวะเนี่ย
ทีม ทีม ทีมนี้ก่อนนะคะ วางเรียงเลยค่ะ วางเรียงเลย โดยไม่ต้องพูดอะไรนะคะ อ่า โดยไม่ต้องพูดอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเขาจะวางเป็นหัวให้เรา แล้วเราลองดูซิว่า เราจะไปจับกับเขาตรงไหน แล้วบอกครูด้วยว่า มันคืออะไร อ่า โอเค ทีมนี้มาจับเลยค่ะ วางคู่เลยค่ะ
บ้องมันต้องอยู่ข้างบ้องกันดิ
เหมือนอารมณ์แปรปรวน เพราะว่ามันมีหลายความรู้สึก
เออ มีหลายความรู้สึก
ใช่มีโกรธเศร้าโกรธหลงอะไร
แต่เราค่อนข้างนิ่งนะ อีตอนทำนั่งทำกิจกรรม
ก็พยายาม
คิด
พยายามจะทำตามอารมณ์ที่ได้มาเหมือนเราได้โจทย์มาเราก็ทำตามโจทย์
อืม แล้วเวลาได้อารมณ์ร้อนๆโกรธๆอ่ะ ถูแรงไหม
ก็ไม่ค่อยครับแต่อารมณ์มันแบบว่า
ไม่ ที่อะไร
เติมเติมเติม
อ่า เข้ม เข้มขึ้นเรื่อยๆ
ค่อยๆเข้มขึ้น
อ่า โอเคค่ะ คุณ คุณตีโจทย์มันไหม คุณต้องตีโจทย์ไหมคะ
ครับ
อย่างเช่น
โกรธครับ
โกรธ
โกรธเราก็ระบายอารมณ์ตัวเอง
ก็เลยเลือก พูดเบาจังอ่ะ อ่ะ พูดเบา
โกรธเราก็เลยระบายอารมณ์ตัวเองออกมาครับ
อืม แล้วก็แบบว่า ใช้ความรุนแรงลงไปด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ถูแรงๆเลย อ่ะ แต่ แต่ว่าของเขาจะระบายอารมณ์ออกมาด้วยคำพูดที่หมั่นเคี้ยวใหญ่เลย อันนี้มี มีอะไรแนะนำไหม
ไม่มีครับไม่มี
ใส่อารมณ์ไหม
ไม่มี